สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาตอบคำถามข้อสงสัยนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้อัพคลิปเรียวคลิปสั้น คลิปหนึ่งนะครับ เป็นรูปการ โดดร่มของแต้ม5ทรงดาวนะครับ ไม่ใช่แต้ม5แต้มเป็นแต้มทรงดาวพบกับแต้ม3ตัวเรียงนะครับ ลักษณะนี้นะครับขึ้นมา แล้วเราไปอย่างนี้แล้วเขาเข้ากินเนาะ แล้วก็เข้ากินเราก็ปล่อยให้เขากิน เรา ร่ม อย่างนี้นะครับทีนี้มีคำถามอยู่ช็อตหนึ่งนะครับ FC ผู้ติดตามสงสัยนะครับ พอเขาเดินมานี่ผมเดินมานี่ ในคลิป ก็จะเป็นเขาต่อนะครับ ทีนี้เขาถามว่าถ้าเขาต่ออย่างนี้ล่ะ มันจะเสมอไหมเพราะว่ามันเท่ากันนะครับถ้าเขาต่อเดิน26มา22เนาะ มันจะเสมอไหมเพราะว่าหมากมันเหลือเท่ากัน ทีนี้พอเขาต่อเสร็จ ขอตอบว่ามันไม่เสมอ คว่ำแพ้หงายนะครับคว่ำแพ้หงายเนาะ ปกติแล้วผมเคยทำชุดเฉลยไปแล้วนะครับแต่คน คนนั้นน่าจะไม่ได้ดูนะครับโอเค พอเขาต่อเสร็จแล้วเดิน10 14 10 14ไปทีนี้ มันจะมีเหลือตัวเดินอยู่แค่ตัวเดียวก็คือ30 25หรือว่า30 26เอาเป็น30 25ก่อนถ้า30 25เราก็ไปนี่นะครับ เอาเป็นกรณีที่เขาไล่ก่อนเขาไล่เราก่อน25 21 27 12 17 22 21 17นะครับ22 26 17 13 17 13เราก็26 30เขาหนีมานะครับ เขาหนีมาทรงนี้แล้วก็30 25ไล่มา มานี่ ถ้าเดินมานี่ก็โดนกินเขาเลยมานี่ก็ยึดนี่เลยเขาลงมานี่ก็ไป เขาลงมานี่ก็ไปเขาเข้าฮอตก็จับนี่อันนี้ก็จะชนะไปนะครับอันนี้แยกแรกเนาะนะครับแยกแรก ขึ้นไป30 25อีกครั้งหนึ่ง30 25 14 17 25 21 17 22นะครับ21 17 22 26ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เข้ามา17 13เนาะ เข้ามา17 13แล้วเราไล่อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเขาไม่มา17 13ถ้าเข้ามา17 14เราก็ไล่เลย เราอาจจะจับนี่หรือจะจับนี่ก็ได้เราชนะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่ขอกล่าวถึงเยอะนะครับ 25 21 17 22 21 17 22 26คราวนี้23 18 26 31ไล่กินตัวนี้นะครับไล่กินตัวนี้ถ้ามานี่จับนี่เลย หรือว่าจับนี่เลยชนะเลยนะครับ แต่ถ้าหนี17 13หนี17 13ก็31 22ไล่แบบเดิมนะครับแบบที่ไล่ตัวเมื่อกี้เนี่ยแบบเดิมไล่มานี่ ก็มายึดนี่ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือก็จะมาซ้ำภาพรูปเดิมครับลงมานี่ ไปนี่เอ้ยไม่ใช่สิ มานี่ลงมานี่ไปนี่ต่อนี่ไปนี่เข้าฮอตนี่ก็มาจับนี่เหมือนเดิมนะครับก็จะชนะไป มาอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเขาต่อเสร็จ เอาโอเคโทษทีมือก็ไปโดนไปทั่วนะครับ10 14เนาะ10 14 30 25ยังอยู่ในแยกนี้อยู่14 17นะครับ14 17 25 21 17 22นะครับ คราวนี้23 18ตั้งแต่จังหวะนี้เลย22 26นะครับ22 26คราวนี้ถ้าเขามานี่เราก็ไล่นี่เหมือนเดิม เนาะ ถ้าเข้ามานี่เราจับนี่หรือจับนี่ชนะ แต่ถ้าเขาหนีมานี่เราไล่มานี่เราไล่ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ชนะเหมือนเดิมโอเคเนาะน่าจะจำกันได้นะครับ23 18 22 26คราวนี้18 15เลย18 15เรา26 31อันนี้แตกต่างแน่นอน26 31 15 11มาเข้าฮอตสายนี้16 19นะครับ11มา8 19 23นะครับ19 23 8มา4เตรียมค่าฮอตนะครับเตรียมค่าฮอตถ้าเราไปนี่เขาค่าฮอตแน่นอนนะครับ พอเขา8มา4แล้วเราขยับฮอตมา31มา24นะครับ31มา24เขา21มา17เพื่อที่จะเดินมาเข้าฮอตตัวที่2เรา23 27ถ้าเขามานี่เราจับกิน1ตัวเลย หนีไม่ออกยังไงก็โดนกินแพ้แน่นอนนะครับ ทีนี้ ถ้าเขาเข้ามุมล่ะเขาเข้ามุมเราก็27 32คราวนี้ฮอตตัวนี้หนีไม่ออก แพ้หมดนะครับจะหนีไปไหนล่ะทีนี้ อย่างมากสุด ก็อาจจะกระโดดมาตรงนี้เราก็สลับล่างมาทางนี้เลย หนีไปไหนก็โดนฆ่าหมดชนะหมดนะครับ สมมติว่าโดนฆ่าปุ๊บ มานี่ไป มานี่ไปนี่ปุ๊บชนะเลยผมจะไม่เดินนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเกมมันจะหยุดนะครับขี้เกียจมาตั้งใหม่ โอเคนะครับ ต่อฮอตอีกครั้งหนึ่ง10 14นะครับ30 25 14 17 25 21 17 22 23 18อีกครั้งหนึ่ง22 26นะครับ18 15อีกครั้งหนึ่ง8 15 26 31 26 31นะครับ คราวนี้15 11 16 19 16 19คราวนี้
จ้ะ สมจริง
คราวนี้เดิน11มา7นะครับ เขาเดิน11มา7ไม่เข้าฮอตฝั่งหมายเลข8แล้วทีนี้11มา7นะครับ ทีนี้เราเดิน19 24ไปเข้าฮอตนะครับ19 24 7มา2นะครับ24 27 24 27นะครับ2มา13เพื่อที่จะมาค่าฮอตตัวนี้เพื่อที่จะมาค่าฮอตตัวนี้2มา13นะครับ เรา27ไป32ค่าฮอตไม่ได้นะครับ ค่าฮอตอย่างนี้ก็แพ้แน่นะครับ หรือถ้าเขาเดินอย่างนี้เราก็ต่อ2เรียบร้อยนะครับอันนี้เราชนะอยู่แล้วเนาะ นะครับทีนี้ กรณีที่เราเข้าไปแล้ว27ไป32แล้วทีนี้เขาทำไงเขาก็ต้องย้อนกลับมาที่เดิมนะครับย้อนกลับมาที่เดิมเราก็มาล็อกเหมือนเดิมล็อก2สายสายยาว2สายเนี่ยยังไงก็ค่าฮอตได้นะครับอาจจะกระโดดมาฝั่งนี้นิดนึงเพื่อหลบทางค่าฮอต แล้วก็ขึงเลยเรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ โอเคนะครับหาข้อแตกต่าง เพื่อให้ดูได้หลายๆแยกนะครับ โอเคมานี่ไปนี่ มานี่ต่อ10 14นะครับ30 25 14 17 25 21 17 22 23 18 22 26 18 15 26 31นะครับ คราวนี้15มา10มาเข้าฮอตทางนี้ เราก็16 19 10มา6 19 24 6มา1นะครับ24 28นะครับ24 28เสร็จแล้ว คราวนี้19ตัวนี้มานี่ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเป็น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง 1ก็จะมาถ้ามานี่ก็ ไม่ชนะเหมือนเดิมเนาะเราก็เข้าฮอตนี่ได้ก็ไม่ชนะเหมือนเดิมก็1มา6ก่อนนะครับ1มา6 28 32 6มา13ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับก็จะคล้ายๆเดิมเราก็หลบมานี่ มาขึง2สายสายยาว ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับเนาะ มานี่ปุ๊บก็กระโดดมานี่ก็เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้ว โอเคนะครับสำหรับ คราวนี้เราเดินย้อนหลังมาดูแยกอื่นๆบ้างนะครับ กินมานี่เนาะปุ๊บมานี่ไปนี่ต่อตามข้อสงสัยนะครับผมจะตอบอยู่ช็อตเดียวคือตามข้อสงสัยแค่นั้นนะ ทีนี้เดิน10มา14คราวนี้30 25 14 17นะครับ23 18 17 21เลยนะครับ25 22 25 22 21 25นะครับ จาก18 10 15หรือ18 14ก็คล้ายๆกันเราก็ไล่เหมือนเดิมนะครับไล่ต่อให้เขามา18 15เราก็จับนี่มานี่ก็ไล่ ท้ายก็ชนะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเข้ามาทาง14เราก็ไล่เหมือนเดิมเขาหลบนี่เราก็มายึดนี่นะครับ เราอาจจะไล่จับนี่ก็ได้ หลบมานี่ไล่นี่หลบมานี่มานี่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะ นะครับคราวนี้เรามาตรงแยกอีกสำคัญอีกแยกหนึ่งนะครับหลังจากที่ต่อเสร็จ10 14ทีนี้30 26มา ถ้าเดิน30 26เราไปทางนี้นะครับเราไปทางนี้26 22เข้ามานี่ ในกรณีที่26 22ก่อน20 24นะครับ22 18เข้ากิน14 17หลบนะครับ18 15 24 27นะครับ15 11 27 32หลบมา19นะครับ มา23หลบปุ๊บเราจะมานี่ก็ได้หรือจะมานี่ก็ได้ก็ชนะเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกันนะครับต่อให้เขา มาทางนี้เราก็ใช้สูตรเดิมอย่างนี้นะครับก็ชนะเหมือนเดิมนะครับเนาะชนะเหมือนเดิมครับมาทางนี้ไปนี่ มาทางนี้ก็ไปนี่ หลบนี่ก็ไล่นี่อาจจะจับนี่ก็ได้หรืออาจจะจับนี่ก็ได้ ก็ไล่มานี่ก็จนแต้มเหมือนเดิมนะครับโอเคนี่ก็จะชนะไป นะครับ คราวนี้อีกสักแยกหนึ่ง ต่อเสร็จนะครับ ปุ๊บ30 26 16ไป20 23 19ทีนี้39ก่อน20 24นะครับ19 15 24 27นะครับ15 11เลยแล้วก็เราก็ล็อกทันทีนะครับ เดินหนีมานี่ปุ๊บก็ จับกินนี่นะครับเราไล่ตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่าเราจับกินนี่เขาอาจจะมานี่ได้ ไล่มานี่ไล่มานี่ ไล่มานี่ไล่มานี่ ก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับถามว่าแพ้ไหมก็ยังแพ้เราอยู่ดีแต่ว่ามันอันตรายนะครับกลัวเราจะเดินผิดนะครับ จังหวะนี้ให้เรา มาจับหมายเลข20นะตัว26มา23ใช่ไหม26มา23ให้เรา31มา20จะดูแต้มนี้จะดูสวยงามกว่านะครับ มา20เขาต้องหนีเนาะไม่งั้นจะโดนกิน เรามาล็อกเลยนะครับถ้ามานี่ถอยยาว เขาออกไม่ได้เพราะออกโดนกินถ้าเดินมานี่ปุ๊บก็โดนฆ่าทันทีแต้มนี้จะดูสวยงามนะครับจะดูสวยงามหรือถ้าเขาจับนี่เราก็ถอยมานี่ แล้วเราก็กิน2ชนะเลยนะครับอันนี้แต่ผมจะไม่กินนะเดี๋ยวเกมมันจะหยุดนะครับ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เป็นกรณีที่สมมุติว่าหลังจากที่เรากิน3เสร็จ อาจจะมีข้อสงสัยอาจจะมีข้อสงสัยทีนี้ อาจจะมีข้อสงสัยนะครับ เราเดิน31 26นะครับ31 26ไปเราเดิน11 16 11 16ทีนี้เขาเดิน เขาไม่ต่อ เขาเดิน32 27 32 27เราเดิน10 10ไป14นะครับ10ไป14เขาต่อไม่ได้นะทีนี้อันนี้ก็ต่อไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เขาก็เลยต้องเดิน27 24 16 20 24 19นะครับ24 19 20 24 24 20 24นะครับ ทีนี้ ต่อไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้เรากินตัวนี้นะครับอย่ามาคนมาคิดว่าเอ้ยทำไมไม่ต่อฮอตอะไรอย่างงี้ ต่อไป19 16 24 27นะครับ24 27 16 12 27 32นะครับ23 19 32มา27 19 16 27 20นะครับตัวนี้เดินมานี่ เราก็อย่ากินทางนี้ก็พอนะครับหรือสมมติว่าเรากินทางนี้เรากินทางนี้เขากินมานี่เรามาดักนี่อันนี้ก็เท่ดีอีกแบบนะครับ <laughs> อันนี้ก็ได้นะครับถามว่าได้ไหมสมมติว่าเขาจังหวะนี้ที่เรามานี่เขายื่นมานี่ เรากินมาทางนี้ แล้วเราก็มาจับนี่อันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือเราอาจจะกินทางนี้ง่ายๆเลยเพื่อความปลอดภัย อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะมีลีลานิดหนึ่งก็อาจจะได้ค่าฮอตตรงนี้ อาจจะหวาดเสียวนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ ชนะเหมือนเดิมนะครับโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เฉลยจากตรงนี้นะครับเฉลยจากแยกแรก ตรงนี้นะครับ จากการเดินอาจจะมีคนที่สงสัยเนาะนะครับที่สงสัย นี่แหละครับจากตรงนี้ เราบิดเกมปกติเราจะไม่เดินอย่างนี้เราจะเดินอย่างนี้แล้วให้เขาเข้าอย่างนี้ ส่วนมากแล้วคนจะรู้เพราะเราจะบิดมาทางนี้ เราก็จะมาเส้นอย่างนี้มาเส้นอย่างนี้ ซึ่งเป็นรูปที่ชินตาหลายๆท่าน หลายๆเซียนอาจจะรู้แล้ว ก็เลยไม่ตกหลุม ไม่ตกหลุมในที่นี้ไม่ก็คือไม่เดินแทรกมานี่24 19เพราะฉะนั้นเราเลยบิดรูปตัวนี้นิดหนึ่งคือไม่ต้องเดินตัวนี้แต่เดินตัวนี้ก่อน เพื่อให้เขาว่าเฮ้ยมันอาจจะล้มมันอาจจะร่มไม่ได้อะไรนี้เขาก็เลยชะล่าใจเขาก็เลยเข้า นะครับ เขาก็เลยเข้าพอเข้าปุ๊บเราก็บิดเลยมันก็ไปซ้ำรูปเดิมนะครับ ไปซ้ำรูปเดิมโอเคนะครับ หวังว่าท่านคงจะเข้าใจนะครับนี่คือที่มาที่ไปของการตอบคำถามช็อตนี้ก็คือพอมานี่แล้วเราไปนี่แล้วถ้าต่อเสมอไหมว่างั้นโอเคนะครับ ผลปรากฏว่าไม่เสมอนะครับหงายชนะเหมือนเดิมขอบคุณครับ